แปด เทคนิคเริ่มเก็บเงิน หนึ่ง ล้านแรกให้สำเร็จ เรียนรู้ แปด เทคนิควิธีสร้างเงิน หนึ่ง ล้านแรก หาเงินให้เก่ง เก็บเงินให้เป็น สร้างเงินที่ดี เพื่อต่อยอดการลงทุน สร้างกำไรดอกผล เทคนิคสร้างเงิน หนึ่ง ล้านบาทแรก หนึ่ง เป้าหมายต้องชัด การนึกคิดลอยๆ ทำให้เป้าหมายเป็นแค่ความฝัน การกำหนดว่าต้องการอะไร เมื่อไหร่ และมีแผนลงมือทำ ช่วยให้เป้าหมายชัด อีกสิ่งที่ต้องทำคือ เขียนเป้าหมายนั้นออกมา และอ่านซ้ำๆทุกวัน ย้ำเตือนว่านี่คือสิ่งที่ต้องการ และกำลังลงมือทำอยู่ ที่สำคัญคือเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอด อย่ายึดติดกับวิธีการ แต่ให้มุ่งมั่นกับเป้าหมาย สอง มี Mindset ทางการเงินที่ดี มันเรียนรู้ภาษาทางการเงินที่เป็นบวก เพื่อสร้างพลังให้กับตัวเอง เช่น ทำอย่างไรให้มีเงินมากขึ้น ทำอย่างไรให้ชีวิตดีขึ้น จะหาเงินมาเพิ่มอย่างไร สาม ฝึกการใช้กับตัวเองก่อนตามสมการ รายได้ลบเงินออมเท่ากับค่าใช้จ่าย การออมถือเป็นการจ่ายให้กับตัวเอง ดังนั้นเมื่อได้เงินมาฝึกเก็บก่อนใช้ เป็นการจ่ายให้กับตัวเองก่อน สี่ อย่าลืมลงทุนให้ตัวเอง เรียนรู้หรือปรับปรุงการลงทุนที่ทำให้ตัวเองมีศักยภาพมากขึ้น ความรู้ความสามารถที่ติดตัวสามารถนำไปต่อยอดสร้างรายได้อย่างไม่รู้จบ ห้า หาเงินให้เก่ง สร้างรายได้หลายทาง การประหยัดเพียงอย่างเดียวไม่ทำให้ร่ำรวย การมีรายได้เพิ่มขึ้นจากหลากหลายช่องทาง เป็นทางเลือกที่ดีกว่า หก ไม่เก็บเงินทั้งหมดในบัญชีออมทรัพย์ เงินในบัญชีออมทรัพย์อาจมีไว้ หกถึงสิบสอง เท่าของค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนเพื่อใช้ในยามฉุกเฉิน ส่วนที่เกินจากนี้ควรนำไปลงทุนให้ออกดอกออกผลที่คุ้มค่ามากกว่า เจ็ด เงินที่เก็บได้ส่วนเกินจากการออมฉุกเฉินจงนำไปลงทุน เงินตั้งต้นหรือเงินเย็นควรนำไปลงทุนตามความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ แปด อดทนและทำต่อเนื่องทำซ้ำไปเรื่อยๆ การมีชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้น เริ่มด้วยการลงมือทำทันที และมุ่งมั่นเดินหน้าด้วยความอดทน เทคนิคของการเก็บเงิน หนึ่ง ล้านบาท เก็บได้ไม่ยากนะคะ ถ้าเรารู้วิธีการเก็บเทคนิคการสร้างเงินล้านบาทแรกให้ได้ สร้างเงินล้านบาทแรกได้ และจะมีล้านต่อๆมาค่ะ เคล็ดลับดีๆ ช่องโค้ชเอ สอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต โค้ชเอ Easy Money